สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือข้อความจากความรัก อี พี ที่ สามสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Universe หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีอะไรอยากมีข้อความรักอะไรที่อยากจะสื่อสารให้คุณได้รู้เกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือว่าอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นมีข้อความอะไรจะสื่อสารถึงคุณบ้างนะคะ สำหรับท่านใดสนใจหินมงคลทางด้านการเงินและความรักนะคะ ก็คือฮกลกซิ่วคั่นด้วยโรสควอตซ์นะคะ โรสกุหลาบ คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปนะคะ แล้วก็อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนติดต่อแอดมินได้เลย ลงพลังให้ตามชื่อนามสกุลตามแบบตะวันตกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่ support Channel เราเรื่อยมา เอาล่ะข้อความจากความรัก อี พี ที่ สามสิบเอ็ด มีอะไรอยากจะบอกคุณ ท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ติดต่อแอดมินที่ ไลน์แอดใต้คลิปได้เลยนะ สอบถามค่าครูแล้วก็ตารางวันเวลาได้เลยค่ะ เอาล่ะ ข้อความจากความรักมีอะไรอยากที่จะสื่อสารถึงคุณบ้าง ขอทราบข้อความจากความรักค่ะ ข้อความแรกอ้อถึงเวลาที่จะต้อง take action สักทีนะคะ ถ้าท่านใดมีความรู้สึกสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมไอ้สิ่งที่เรารอในเรื่องราวความรักของชีวิตมันนานเหลือเกินนะคะ บางทีคุณอาจจะต้อง take action ไปสู่สิ่งใหม่ๆ หรือว่าลองวิธีใหม่ดูบ้าง ถ้าวิธีเดิมๆมันไม่ได้ผล เราลองหาหนทางวิธีใหม่ หรือว่าไปดูนะคะ ค้นคว้าว่าคนที่เขาสำเร็จแล้วเขาใช้วิธีไหนอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะเรื่องของคู่ครองความรักในบางครั้งนะคะ อาจจะต้องหาวิธีหรือว่าอาจจะต้องมีการ take action บ้าง ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งตั้งใจอยากจะได้คู่จริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเหนื่อยท้อนะคะ ไพ่ take action เนี่ยก็ออกมาบอกว่า ไพ่ ten of action ขออภัยค่ะ ก็ออกมาบอกว่าบางทีคุณสามารถที่จะพักก่อนได้นะคะ พักเพื่อให้สบายใจเพื่อให้เกิดพลังใจแล้วก็ค่อยไปต่อในอนาคตนะคะ เพราะการพักทำให้คุณรู้สึกดี มันจะเสริมสร้างพลังงานที่ดีๆเข้ามารวมถึงความรักครั้งนี้ที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็นความรักแบบที่ดีต่อใจ เป็นความรักที่จะเข้ามาเยียวยาหัวใจซึ่งกันและกันนะคะ ในท้ายที่สุดไม่ว่าคุณจะเลือกหนทางไหนอะค่ะ Universe ออกมาบอกว่าจะสนับสนุนคุณเต็มที่ ต่อให้คุณรู้สึกว่าตอนนี้อยากอยู่คนเดียวชีวิตฉัน ก็คงจะอยู่คนเดียว แต่เดี๋ยวจะมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้น เพื่อเป็นการตอบแทนความอดทน ความตั้งใจ หรือการปล่อยวางอะค่ะ อาจจะทำให้คุณอะได้พบเจอความรักในรูปแบบที่คุณต้องการเร็วขึ้น แต่ว่าข้อความเนี่ยออกมาสื่อว่าความรักผลนี้ที่คุณกำลังจะได้เจอ มันจะเป็นความรักที่เข้ามาเยียวยาจิตใจ พร้อมที่จะดูแลนะคะ หัวจิตหัวใจนะคะ ซึ่งกันและกันไปจนตลอดชีวิต ดังนั้น คุณก็อาจจะไม่มีความจำเป็นต้องกลัวนะคะ หรือไม่จำเป็นต้องคิด เขาเรียกว่าอะไรอะ คิดทำร้ายตัวเองเยอะ หรือว่าคิดในทางในทางที่อาจจะทำให้เรา ดูโดดเดี่ยวในอนาคตนะ เช่น เออ เราก็คงจะโดดเดี่ยวอย่างนี้แหละ ไปจนวันตายอะไรอย่างเงี้ย ไม่อยากให้คิดแบบนั้น ให้ปล่อยไปสบายๆนะ แล้วก็บางทีก็อาจจะต้องใช้คำพูด ยอดฮิตก็ได้ว่า เออ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด มีก็มี ไม่มีก็อยู่แบบสบายใจ เพราะว่า คุณไม่อับจนหรอก ไพ่เก้าเหรียญขึ้นน่ะ ยังไงคุณก็มีกินมีใช้สุขสบาย แม้ว่าจะมีความรักหรือว่าไม่มีเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็ตามนะคะ มีอะไรต่อบ้างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะบอกคุณนะ เรื่องราวของความรัก ข้อความจากความรักค่ะ อืม ไพ่ออกมาบอกว่าต่อให้บางสิ่งบางอย่างที่คุณคาดหวังนะช่วงเวลานี้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามันคงจะไม่มีทางเกิดขึ้นจริงหรือเป็นไปไม่ได้ แต่ว่ากงล้อแห่งโชคชะตายังไงอะค่ะ มันก็จะดีดแรงปรารถนาในใจที่คุณเคยมีกลับมาให้คุณ แต่ว่าผลนี้จะกลับมาในทิศทางที่ดี จะกลับมาในทิศทางหรือว่าในเส้นทางที่แตกต่างออกไปอย่างที่บอกนะคะ เอ่อ ดังนั้นชีวิตคุณนับจากนี้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับครอบครัว การเงิน การใช้ชีวิต แล้วมันจะนำพาไปสู่หนทางใหม่ๆ เส้นทางใหม่ที่จะนำพาให้คุณได้พบเจอกับความรัก รักแท้ที่ดีนะคะ หรือบางทีตัวของรักแท้ของคุณเองอ่ะ เขาอาจจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางทางเดินชีวิตอยู่ในห้วงเวลานี้ แล้วก็จะนำพาเส้นทางนี้ของเขาจะนำพาให้เขาได้มาเจอคุณนะคะ ความรักคนนี้เป็นความรักที่เข้ามาเยียวยาจิตใจ เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เข้ามาพร้อมจะดูแล ดังนั้นอะไรก็ตามไพ่ Letting Go กับแปดถ้วยก็ออกมาบอกว่า เอ่อ ให้หยุดเลิกคิดเนาะ วังวนเดิมๆที่คุณเคยคิดอยู่อะว่าฉันเป็นคนไม่ดี ฉันเป็นคนโชคไม่ดีในความรัก หรือฉันเป็นคนที่ไม่เคยจะสมหวังในความรักหรืออะไรใดๆก็ตามอะค่ะ ตรงนี้ให้เทความคิดต่างๆเหล่านี้ทิ้งไปนะคะ ให้ Death Transform ค่ะ สู่คนใหม่ Take action ในลักษณะที่เราเป็นคนที่มีพร้อมอยู่แล้ว ไม่พูดไม่พร่ำบ่นในสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนา ไม่อย่างนั้นน่ะ วาจาของเราเนี่ย คือพูดแล้วมันเข้าหูเราก่อน แล้วมันจะทำให้สมองเรามันจำ แล้วเราก็ไปทำตามกลายเป็นคนแบบนั้นไปเลย คนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆค่ะ เขาจะไม่พูดไม่พร่ำบ่นถึงสิ่งที่เขาทำผิดพลาดหรือสูญเสียไปแล้ว หรือสิ่งที่ทำให้เขาผิดหวัง หรือเรื่องใหญ่โตเกิดขึ้น สิ่งที่เขาพูดก็คือ เออ เราจะแก้ไขอย่างไร เราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ นี่คือสิ่งที่คุณเองก็ควรจะต้องทำนะ ออกเดทซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้ผลก็กลับมาคิดทบทวนว่ามันได้ไม่ได้ผลเพราะอะไร เพราะตัวเราหรือเพราะตัวเขานะคะ หรือเพราะประสบการณ์เราอาจจะน้อยเกินไป ก็ให้ไปขวนขวายหาประสบการณ์ใหม่เพิ่มเพื่อที่คุณจะได้สำเร็จ The World เร็วๆนี้มันจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ เอ่อ The World เนี่ยเป็นไพ่ของการผลัดเปลี่ยนเหมือนต้นไม้ผลิใบ ตอนนี้ถ้าชีวิตคุณมันแย่อยู่ นับจากนี้ชีวิตคุณจะเหมือนต้นไม้ผลิใบไปสู่สิ่งใหม่ที่ดี สู่ความรักที่เข้ามาเยียวยาแล้วก็ยิ่งเติมเต็ม คุณยิ่งเติมเต็มตัวคุณมากเท่าไหร่ ความรักที่เข้ามาก็จะยิ่งเติมเต็มมากเท่านั้น มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์ซัน มันสำคัญลูก มันสำคัญมากที่ว่าเราจะต้องรู้คุณค่าตัวเองให้มาก นะ มากเพียงพอแค่ไหนคนที่จะเข้ามาก็จะเห็นคุณค่าคุณมากเพียงพอเท่านั้นแหละนะคะ พลังงานหนนี้ของคุณหลักๆจะเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร จะเกี่ยวเนื่องกับธาตุน้ำเกี่ยวเนื่องกับชาวราศีพิจิกนะคะ แล้วก็ The World อาจจะเกี่ยวเนื่องกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เกี่ยวเนื่องกับคนจากแดนไกลที่จะเดินทางมาหา ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ตามนะคะ โอเค มีข้อความอะไรอีกบ้างที่จะ clarify นะคะอืมความรักความสุขสงบการแต่งงานกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ต่อให้คุณจะรู้สึกว่าเลิกหวังไปแล้วเหอะ แต่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ระยะเวลาหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ นับจากนี้อีก สาม วัน สาม สัปดาห์หรือ สาม เดือนขึ้นไป คุณจะได้พบเจอความรักที่เข้ามาเยียวยาจิตใจ เป็นความรักที่เข้ามาสร้างพลังใจ เป็นความรักที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตการเป็นอยู่ของคุณมันดีขึ้นนะคะ ไพ่สามถ้วยมันคือไพ่ของการ offer เห็นไหมคะ ถ้วยในมือของเขาที่หยิบยื่นให้นะคะ มันคือชีวิตของคุณนับจากนี้จะไม่ว่างเปล่า จะไม่โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงา แล้วก็อะไรก็ตามในชีวิตที่เป็นอุปสรรคของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินเนาะ ในเรื่องของต่างๆนานาที่คุณแอบหวังลึกๆในใจ คนคนนี้จะสามารถเข้ามาเป็นคำตอบให้คุณได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงนะคะ โอเค ทีนี้แปดถ้วยออกมายืนยัน clarify ด้วย Queen ถือดาบคุณคือผู้ครอบครองอนาคตของคุณเอง ดังนั้นนับจากนี้นะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือคิดเข้าข้างตัวเองเยอะๆสำคัญที่สุด เคยเห็นไหม เคยได้ยินเขาพูดไหมว่าคนเห็นแก่ตัวทำไมได้ดีจัง เพราะเขาคิดเข้าข้างตัวเองไง เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเขาเองทำอะไรสิ่งดีก็เข้าข้างเขา เข้าตัวเขา แต่ส่วนกรรมผลกรรมต่างๆที่เขาเคยทำไม่ดีอ่ะ มันเป็นเรื่องของเวลาที่ทุกคนจะต้องได้รับคามา แล้วยิ่งเราเป็นคนดีๆอย่างเงี้ย แล้วคิดดีทำดีกับตัวเองเพิ่มขึ้นไปด้วยอ่ะ คุณก็จะยิ่งประสบความสำเร็จแล้วก็จะได้รับชัยชนะ ผลนี้เนี่ยความรักจะเข้ามาพลิกผันชีวิตคุณให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ตามระยะเวลาที่บอกไว้นะคะ คุณที่จะคุณจะได้เจอคนที่เข้ามาเป็นแขนขาเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นกำลังสำคัญในชีวิต ให้ชีวิตของคุณขับเคลื่อนต่อไปได้ โดยที่คุณไม่ต้องรู้สึกระวังหลังว่า เฮ้ย พอเวลาเราล้มลงแล้ว เราไม่สามารถจะพึ่งพิงใครได้ คนคนนี้จะเข้ามาเป็นที่พึ่งพิง ที่พึ่งพารวมถึงที่พักผ่อนทางใจด้วยนะคะ ความเข้มแข็งก็ส่วนหนึ่ง แต่คนที่จะเข้ามาเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ สามารถที่จะดูแลพยุงเราได้ในบางครั้งบางคราวที่เราอ่อนแอได้ด้วย เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือคนหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังจะ ได้พบเจอคนที่น่ารักน่ารักแบบนี้ที่คุณกำลังจะได้พบเจอนะคะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าไพ่ Transform อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้นะคะ เอาล่ะ Wheel of Fortune โชคชะตาของคุณจะเปลี่ยนผ่านไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด ไปสู่จุดสูงสุด ดังนั้นเนื้อคู่ของคุณหรือว่าความรักที่จะเข้ามาหนนี้ เขาจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์สูง โปรไฟล์ดีมากกว่าคุณ ถ้าใครไม่เชื่อไม่ต้องพิมพ์ Vampire Energy นะ เลื่อนผ่านไปได้เลย นะแม้แม้แต่ตัวคุณไม่คิดว่าจะมีสิ่งดีในตัวคุณได้ แล้วคุณไม่เคยเห็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นกับคนที่เขาเป็นคนธรรมดาแล้ววันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นมาได้ด้วยด้วยพลังใจด้วยการลงมือทำด้วยด้วยความเชื่อแล้วแล้วก็ คุณเลื่อนผ่านไปเลย คุณไม่ต้องพิมพ์อะไรมาหรอกจะซันเหนื่อยนะคะแอดมินก็อ่านเหนื่อยนะคะ ดังนั้นน่ะเลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ช่องนี้ไม่ได้โลกสวยหรอกแต่สอนให้ทำแล้วประสบความสำเร็จ ใดๆก็ตามที่อาจารย์ซันแนะนำไปโดยเฉพาะอ่านไพ่ส่วนตัว ให้ไปทำเถอะยังไงก็สำเร็จนะคะแต่แต่ว่าคนเราอ่ะเติบโตมาที่แตกต่างกันนะคะ คุณเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณเช่นเดียวกันนะคะสำเร็จช้าเร็วอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับคุณนะคะไพ่ออกมาบอกว่า Wheel of Fortune เนื้อคู่ของคุณคนนี้จะเข้ามาพลิกผันชีวิตคุณนะให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะคนคนนี้เนี่ยคุณอาจจะเจอเขาผ่านทางการเดินทางผ่านทางการเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงไม่ไม่ตัวคุณก็ตัวเขา หรืออาจจะผ่านทางสื่อโซเชียลออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะ ถามว่าเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติไพ่ Wheel of Fortune น่ะ มันเป็นโชคชะตารวมถึงควีนถือดาบที่เราเลือก คุณชอบคนไทย คุณก็ดีลกับคนไทยสิคะ คุณชอบชาวต่างชาติ คุณก็ดีลกับชาวต่างชาติ คุณได้เจอคนคนนี้แน่นอนนะคะ บุคลิกลักษณะรูปร่างหน้าตาทุกอย่างนะคะ ตรงสเปค เพราะคุณเป็นควีนถือดาบ คุณจะเป็นฝ่ายตัดสินใจเลือก ผลนี้ถ้าใครไม่ตรงไม่ใช่ ไม่ดีต่อตัวคุณ คุณก็ไม่ต้องไปรับเอามานะคะ อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างบ้างได้ในส่วนของอายุ สีผม สีตา ส่วนสูง แต่ในเรื่องของการใช้ชีวิตคุณภาพชีวิตตรงเป๊ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่านฉลุยนะคะ จะเป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วสบายใจรวมถึงนิสัยใจคอของเขาก็จะตรงในแบบที่คุณต้องการ แล้วก็ Wheel of Fortune ก็ออกมาบอกว่ามันก็จะมากกว่าเป็นสองเท่า การเดินทางการเจอเจอกันกำลังจะเริ่มต้นแล้ว เริ่มต้นเพื่อที่จะมีจุดสิ้นสุดนะคะในชีวิตนะระหว่างคุณกับเขา เริ่มต้นเพื่อที่จะมีสิ่งใหม่ๆดีๆในชีวิตเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ ดังนั้นข้อความจากความรักคนนี้นะคะ ถ้าใครเก็บเกี่ยวเอาความรู้แล้วไปทำรับรองว่าสำเร็จแน่นอน หรือว่าคุณมีความรู้ดีๆอยู่แล้วก็งัดออกมาเลยนะคะ ทำแบบสบายๆใจ ทำไปในทุกๆวัน แล้วที่สำคัญต้องทำจิตใจให้มั่นคงเข้าไว้ ทำชีวิตคุณให้มั่นคงเข้าไว้ด้วย ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆ สิ่งดีมันจะเกิดขึ้นกับคุณได้เสมอด้วยใจที่มั่นคงอยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นในเรื่องอื่นน่ะมันยากกว่านี้ มนุษย์เราสามารถทำได้ เรื่องความรักอ่ะยังไงเสีย คุณก็จะต้องสามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะมันไม่ใช่เรื่องยากเรื่องใหญ่ เรื่องยากเรื่องใหญ่สำหรับเราก็คือเราจะอดทนรอไม่ได้ เพราะเราอยากให้มันเกิดขึ้นเร็วๆนะคะ เรื่องยากเรื่องใหญ่เรื่องที่สอง เรามักจะไปเลือกเอาคนผิด เราไม่กล้าที่จะตัดคนที่ไม่ใช่ออก เพราะกลัวจะไม่มีสิ่งใหม่ที่ดีเข้ามา หยุดคิดอย่างนั้นนะ เวลาเราไปเดินซื้อของหรือไปไหนก็ตาม เราก็จะต้องเลือกร้านที่มีของที่ตรงใจเรามากที่สุด เรื่องคู่ก็ต้องเลือกด้วย แล้วก็ต้องเลือกให้ปราณีตให้เนียบมากยิ่งกว่าอย่างอื่นใดๆในชีวิตนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตานำพาไปนะคะ ในคลิปคลิปนี้สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณมากมายจริงๆนะคะ ขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณหน่อยนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปกันไปนะ ข้อความแรกไหนดูซิเห็นไหมถ้าเกิดมีอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าต้องการความช่วยเหลือนอกเหนือจากสิ่งที่คุณทำคุณสามารถขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หรือคุณสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้หรือจะติดต่อมาติดต่อให้อาจารย์ซันเปิดไพ่ดูเพื่อชี้ช่องทางให้ด้วยก็ได้ตอนนี้ยังเปิดอยู่นะคะเดี๋ยวถ้าปิดก็คงจะไม่เปิดรับแล้วนะทุกคนนะคะโอเคแล้วก็ให้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ดีเพื่อตัวคุณเองด้วยการให้กับผู้อื่น ไม่จำเป็นต้องให้เงินเยอะๆเนาะบาทครึ่งบาทหย่อนตู้แล้วรู้สึกสบายใจแบบนั้นก็ได้เปิดประตูลิฟต์ให้คนชรานะคะมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆเพราะว่าสิ่งต่างเหล่านี้มันจะทำให้ใจฟูและจะยิ่งเพิ่มพลังงานบวกให้ได้มากยิ่งขึ้นนะคะสุดท้ายอะค่ะคุณจะต้องสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณให้ได้ก็คือความรู้สึกของคุณจิตใต้สำนึกของคุณอะคุณจะต้องสื่อสารกับเขาด้วยพลังงานดีๆเท่านั้นนะคะเพราะหนนี้ความรักที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเข้ามาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณที่คุณอาจจะรู้สึกว่าโหมันโคตรคุ้มเลยว่ะที่ลงมือทำดีแล้วที่ลงมือทำดีแล้วที่ตัดสินใจรอนะคะ อย่าลืมนะใครอยากได้คู่สายเปย์คุณได้แน่ในคลิปนี้ ได้คู่ฐานะดีมาดูแลคุณได้แน่คุณผู้ชายคุณอยากได้ผู้หญิงที่ดีกับคุณมากที่สุดในชีวิตเพราะคุณไม่เคยได้เจอมาคุณได้แน่ๆ นะคะขอให้มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็อย่าลืมนะคิดถึงแต่สิ่งดีๆทำแต่สิ่งดีๆเพื่อตัวคุณเองนะคะส่งมอบผลงานดีๆไปสู่ Universe แล้ว Universe จะส่งกลับมานะคะเป็นความรักที่ดีรวมถึงเป็นโชคลาภที่ดีด้วยพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ